สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนดวงชะตาของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าดวงเปิดนะคะดวงชะตาค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ท่านจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะ คือท่านจะไม่ค่อยมีเรื่องอึดอัดใจมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้ท่านนั้นจะต้องได้คิดอยู่บ้างแต่ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านปล่อยวางมากขึ้นมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินเป็นช่วงที่ท่านนั้นดวงการงานเปิดหากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำแนะนำให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะไม่ต้องรอจังหวะและเวลาไม่ต้องรอจังหวะและโอกาสคิดอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรกับใครก็ตามก็ให้ท่านนั้นวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆแล้วเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะอย่ามัวแต่รอแต่จงลงมือทำค่ะช่วงนี้ด้านการงานของท่านค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรควรนะคะเพราะว่าท่านจะมีงานให้ทำเพิ่มมากขึ้นจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยและที่สำคัญท่านจะมีโชคลาภมีข่าวดีจากการเดินทางจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นทั้งเดินทางไปพบเจอด้วยตัวเองหรือไม่ก็จะมีการติดต่อพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านเปิดตัวมากขึ้นนะคะท่านจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างนี้ที่จะเหนื่อยเพราะว่าจะต้องรับผิดชอบอะไรที่หลากหลายอย่างในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็ต้องเร่งดำเนินการเร่งทำเรื่องที่สำคัญสำคัญให้จบในช่วงนี้งานในความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัว และช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีเสน่ห์เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์อยู่ใกล้ชิดใครก็เขาก็รักและเมตตาแม้แต่พูดจากับใครเรื่องอะไรก็ตามใครเขาก็เชื่อคนเขาเชื่อมั่นในคำพูดคำจาช่วงระยะเวลานี้เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองเรื่องที่สำคัญสำคัญคุยงาน ไกลเกลี่ยคุยผลประโยชน์นะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้ปากมีเสน่ห์โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ขายของเก่งพูดคุยกับลูกค้าเขานิยมชมชอบลูกค้าจะช่วยเหลือท่านอุดหนุนสินค้าเป็นช่วงที่ท่านจะขายดีสำหรับท่านใดที่เป็นเซลล์ช่วงระยะเวลานี้หากท่านอยากมียอดขายเพิ่มขึ้นท่านจะต้องออกพบปะลูกค้าช่วงดวงการงานเปิดยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกับใครก็ตามนะคะอย่าหน้าบึ้งหน้างอโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดหากท่านได้พูดคุยกับใครในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านมีเรื่องไม่สบายใจเก็บเอาไว้ก่อนยิ้มแย้มเปิดรับค่ะแล้วท่านจะได้มาในสิ่งที่ท่านทำอยู่ โอกาสที่ท่านในช่วงระยะเวลานี้หากชาวราศีเมษทำอะไรให้อยากจะทำอะไรก็ตามแนะนำให้ท่านนั้นรีบลงมือทำเพราะโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จมีสูงมีโชคลาภจากการพูดคุยเจรจาต่อรองสำหรับท่านใดที่มีไอเดียหรือว่ามีโปรเจกต์เก่าๆที่อยากจะทำแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำช่วงนี้เหมาะที่จะนำมาทำนะคะอย่ามัวแต่รอค่ะทำได้เลยช่วงครึ่งเดือนหลังดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเด่นเด่นทั้งด้านการงานและการเงินช่วงนี้หากท่านอยากจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆให้ท่านพูดคุยเองนะคะพูดคุยเอง เพราะช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีไหวพริบในการพูดคุยท่านจะมีวิธีพูดคุยให้เขาเชื่อในสิ่งที่ท่านกำลังที่ในสิ่งที่ท่านกำลังพูดคุยอยู่ส่งผลให้ท่านได้รับข่าวดี นะคะพูดคุยสำเร็จถ้าให้คนอื่นทำแทนไม่ค่อยจะโดดเด่นสมมุติหากท่านขายของเองท่านอาจจะขายได้ร้อยหนึ่งแต่ถ้าให้ลูกน้องหรือว่าให้คนอื่นขายให้อาจจะขายไม่ได้เลยหรือขายได้แค่ห้าสิบบาทอะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้นะคะหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามตั้งใจที่จะรับงานพิเศษท่านก็จะได้ทำแต่หากท่านมีลูกน้องมีบริวารสำหรับท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมในช่วงระยะเวลานี้หรือแม้แต่หากท่านนั้นจะใช้ไหว้วานใครให้ทำอะไรให้ก็ตามเป็นตัวแทนท่านก็ตามช่วงนี้ท่านอย่าไว้ใจเขามากนะคะให้ท่านตามงานเป็นระยะระยะระวังนะคะระวังคนที่เกี่ยวกับงานของท่านจะทำให้งานของท่านมีปัญหาติดขัดล่าช้า แต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อุปสรรคต่อการทำงานมักจะเป็นคนอื่น แต่ท่านจะทำงานของท่านได้ดีนะคะรับผิดชอบงานของตัวเองได้ดีมาก ในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากท่านนั้น อยากจะทำอะไรไม่ต้องลังเลให้รีบลงมือทำมันจะเหนื่อยมากในช่วงนี้เพราะว่าท่านนั้นมีเรื่องต้องทำมากมายแต่มันจะเป็นการเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จเหนื่อยแล้วได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ช่วงนี้ผลงานของท่านดีมากผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าผลงานโดดเด่นนะคะยังคงมีเรื่องให้คิดแต่ท่านจะไม่ถึงขั้น เครียดเรื่องนั้นๆคือคิดแหละแต่ท่านจะมีความรู้สึกเออคิดเรื่องนี้อีกแล้วนะท่านจะปล่อยผ่านท่านจะสลัดทิ้งไปและท่านก็จะตั้งใจทำสิ่งที่ท่านทำอยู่นั่นเองนะคะชาวราศีเมษเป็นคนที่ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลานะคะถึงมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้วิตกกังวลแต่ท่านจะแยกแยะเรื่องต่างๆได้ในช่วงระยะเวลานี้มีสติมากขึ้นขอเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ระวังโดนเทการนัดหมายต่างๆจะมีการเลทเลื่อนล่าช้าระวังคนไม่มีสัจจะวาจารับปากอะไรกับท่านเอาไว้แล้วระวังเขาจะไม่ทำตามที่รับปากนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก่อนอื่นขอบอกเคล็ดลับดีๆให้กับชาวราศีเมษได้รู้ก่อนนิดนึงนะคะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางดีๆให้ท่านนำไปปฏิบัติหรือว่าปรับใช้กับตัวท่านเองได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากท่านนั้นตั้งใจว่าอยากจะได้เงินจากตรงนี้ หรือได้อยากได้เงินจากตรงไหนก็ตามให้ท่านเดินเข้าไปหาและรีบลงมือทำ และห้ามให้คนอื่นทำแทนเด็ดขาดนะคะท่านจะต้องทำเองนะ ท่านจะต้องออกแรงลงมือทำเองเหนื่อยหน่อยแต่ว่าท่านจะทำสำเร็จช่วงนี้การเงินของท่านถือว่ามีให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะหากการเงินเป็นเงินหมุนท่านก็จะหมุนเงินได้คล่องขึ้นช่วงนี้นะคะท่านนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง ท่านมักจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานหาเงินส่งผลให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปช่วงนี้เหนื่อยมากหน่อยปาดเหงื่อรายวันเลยล่ะเรียกได้ว่าทำงานไปปาดเหงื่อไปนะคะเพราะว่าต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างแต่ สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่สิ่งที่ท่านกำลัง ตั้งความหวังท่านจะทำสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จได้เงินได้งาน และท่านใดที่ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป งานพิเศษที่ท่านทำจะทำให้ท่านมีรายรับมากกว่าช่วงที่ผ่านมา หากท่านใดที่การเงินติดขัดมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็จะมีทางแก้ทางออกเสมอและที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านเงินเงินทองทองหากท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนขอเพียงท่านนั้น ตั้งใจที่จะลงมือทำท่านมักจะทำสำเร็จได้เงินนั้นมามีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองและมีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จด้วยสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาหากท่านนำกลับมาทำใหม่จะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยในช่วงระยะเวลานี้เมื่อใดก็ตามที่การเงินของท่านกำลังจะย่ำแย่เงินกำลังจะขาดมือเมื่อนั้นล่ะค่ะจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมานะคะการเงินกับชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้จะไม่มีคำว่าทางตันมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะบางท่านก็จะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จด้วยภาพรวมหมุนเงินได้ส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของท่านบอกคร่าวๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านจะมีมาอย่างต่อเนื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และพบปะผู้คนออกงานสังคมจะเพิ่มขึ้น มีดวงได้สิ่งของที่ท่านอยากได้ จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปมีโชคลาภ แต่ว่าโชคลาภจะมาในหลากหลายรูปแบบ หากท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงได้ แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการงาน หรือไม่ก็เรื่องส่วนตัว มาที่ความรักกันบ้าง คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์ดึงดูดคนใหม่ๆให้เข้าหา ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือว่าปิดกั้นตัวเองเท่านั้นเอง สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วในช่วงระยะเวลานี้ ชีวิตคู่ถือว่ารักใคร่กันดีเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ไม่ค่อยจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าไม่ค่อยจะมีเรื่องงอนกันบ่อยเหมือนช่วงที่ผ่านมา ถึงจะมีก็เป็นเรื่องจุกจิกหยุมหยิง เป็นเรื่องที่อาจทะเลาะ งอนกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ค่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้า กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามสวัสดีค่ะ